ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนมามานะคะ วันนี้เรามากินอาหารเที่ยงด้วยกันนะคะเพื่อนนี้เนาะ อันผักแคนะคะ ผักแคที่เราลวกไว้เมื่อเมื่อเดือนก่อนนะคะนี่เราออกมาอุ่นกินนะคะนี่ดอกแคเนาะ ปนนะคะ ปนปลาทูนะคะเพื่อนนี้เนาะ นี่ดันแทนเออหมูสามชั้น อ่าทอดน้ำปลานะคะ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวกล่องนึงนะคะมาเด้อนะคะผู้ใดว่ามีหยังกินมาเด้อมาเด้อนะคะมาจอยกันนะคะ มาแล้วก็มากินกันเลยนะคะ แซ่บโผดโผมะโมมะแตงค่ะ อัน หมูแซ่บแซ่บได้หมูสามชั้นเราอัน หมักไว้อัน สามสิบนาทีเองพี่น้อง อืม อืม คนนะ อืม อืม ต้นหอม ผักในสวนพี่น้อง มันเยอะ อืม อืม คนมันกินแซ่บ กินหยังก็แซ่บพี่น้อง มาเด้อผู้ใดบ่มีหยังกินนะคะ อืม พรุ่งนี้เพื่อนชวนไปกินปาร์ตี้อีกแล้วพี่น้อง ผู้สาวขาเลาะมาเอิ้นสิไป กินน่ะบ้านเพื่อนอีกแล้วนะคะเพื่อน <coughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ใบต้องไปก็ละเด้อนะคะเพื่อนอ่าน คลิปมันตัดต่อยากนะคะเดี๋ยวเรา เจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันเมื่อชาติต้องการนะคะสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง confirm